สวัสดีค่ะยิน
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Morning Thai Fight นะคะ เป็นรายการใหม่แกะกล่องจากทางไทยไฟท์ที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารทั่วโลกให้กับทุกคนได้ฟังกันในทุกๆวันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวข่าวแรกในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องคิวบากันนะคะ คิวบาเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ในทวีปอเมริกาเนาะ คิวบาเนี่ยได้ส่งทีมแพทย์กว่า หนึ่งพันสองร้อย คนไปช่วยชาติต่างๆกว่า ยี่สิบ ชาตินะคะ เพื่อต่อสู้กับไวรัสโควิด สิบเก้า เนาะ หลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะว่าคิวบาเนี่ยเป็นประเทศที่มีระบบการแพทย์ดีที่สุดในโลกประเทศหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งในประเทศของคิวบาเนี่ยภายในประเทศเองก็มีผู้ติดเชื้อน้อยมากนะคะ ไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนนะคะ แล้วก็เสียชีวิตแค่ ห้าสิบแปด คนเท่านั้นเอง ประเทศที่คิวบาส่งทีมแพทย์เข้าไปช่วยเหลือนะคะ ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่ยากจนแถวทวีปแอฟริกานะคะ หรือแถบทะเลแคริบเบียน หรือในยุโรปบางประเทศนะคะ เช่นอิตาลีค่ะ คิวบานะคะ เป็นหนึ่งในชาติที่มีแพทย์ต่อหัวประชากรสูงที่สุดชาติหนึ่งในโลกนะคะ เคยส่งทีมแพทย์หรือที่เรียกกันว่ากองทัพชุดขาวนะคะ ไปช่วยในพื้นที่ภัยพิบัติแล้วก็โรคระบาดต่างๆทั่วโลกเลยนะคะ ยังรวมไปถึงการเป็นด่านหน้าต่อสู้กับอหิวาตกโรคในเฮติ แล้วก็ไวรัสอีโบลาในทวีปแอฟริกาตะวันตก ราวทศวรรษที่ สองพันสิบ ค่ะ การส่งออกแพทย์ของคิวบาเนี่ยค่ะยังนำรายได้เข้าอย่างมหาศาลเข้าสู่ประเทศด้วยนะคะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ทำเงินได้ถึง หกพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลคิวบาก็ยังเปิดเผยอีกว่าตอนนี้มีบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานอยู่นอกประเทศคิวบานะคะ มีจำนวนกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน คนในกว่า หกสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกค่ะ เรามาพูดถึงข่าวดีกันบ้างดีกว่าค่ะ ข่าวดีในที่นี้นะคะก็คือนายกออสเตรเลียนะคะประกาศว่าสามารถผลิตวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ได้แล้วนะคะ แล้วก็พร้อมใช้ในเดือนกันยายนนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่น่ายินดี แล้วก็เป็นที่ตั้งหน้าตั้งตารอของมวลมนุษยชาติเป็นอย่างยิ่งนะคะ เมื่อสถานเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยผ่าน Facebook Australia in Thailand ว่าข่าวดีจากออสเตรเลีย นายกรัฐมนตรีสกอตต์ มอริสัน ประกาศว่าออสเตรเลียสามารถผลิตวัคซีนสำหรับป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า และก็พร้อมใช้ภายในเดือนกันยายนปีนี้ค่ะ โดยที่นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยควีนส์แลนด์นะคะ คาดว่าสามารถเริ่มทดลองตัววัคซีนเนี้ยกับมนุษย์ได้ภายในอย่างเร็วที่สุดภายในเดือนกรกฎาคมนะคะ และตอนนี้ก็กำลังเร่งพัฒนาวัคซีนอย่างต่อเนื่องนะคะ คาดว่าวัคซีนจะเสร็จสมบูรณ์ได้ภายในเดือนกันยายนค่ะ ซึ่งถ้าวัคซีนเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่นะ เราก็จะสามารถไปใช้ชีวิตกันอย่างปกติได้สักทีนะคะ ว่าถ้าเกิดโลกเราไม่สามารถคิดค้นวัคซีนสำหรับไวรัสโควิด สิบเก้า ได้นะ โลกเราจะเป็นยังไง ทาง ซี เอ็น เอ็น เนี่ยก็ได้วิเคราะห์มาแล้วนะคะ ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่สามารถคิดค้นวัคซีนได้จริงๆเนี่ย มนุษย์เราก็จะสามารถปรับตัวให้เข้ากับโลกนี้ไปได้เองนะคะ โดยที่อาจจะต้องมีการใช้ชีวิตแบบใหม่มากขึ้นหรือที่เรียกว่า new normal นั่นเองนะคะ โดยที่แบบเราอาจจะออกจากบ้านแบบใส่แมสมากขึ้น ล้างมือมากขึ้น แล้วก็อาจจะไม่เข้าไปในสู่เขาเรียกไง ชุมชนแออัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเห็นน้อยลง เหมือนกับหลายๆโรคที่เราผ่านมาโดยที่เราไม่มีวัคซีน ไม่ว่าจะเป็น เอช ไอ วี หรือว่า เอ่อ กาฬโรคนะคะ ที่เคยระบาดมาเมื่อแบบร้อยกว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ย เราก็สามารถผ่านมาได้นะคะ ถึงจะไม่งดงามเท่าไหร่ แต่ก็ผ่านมาได้ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ก็คิดว่าสุดท้ายเราก็คงคิดค้นได้แหละ มนุษย์เราเก่งจะตาย ว่าไหมอืม
ใช่
ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ จนกว่าเราจะคิดวัคซีนได้เนาะ เรามาพูดถึงเรื่องน่ารักน่ารักกันบ้างดีกว่านะคะ เรื่องน่ารักน่ารักในที่นี้เกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษนะคะ โดยมีผู้พันที่เป็นทหารผ่านศึกของ เอ่อ ประเทศอังกฤษคนหนึ่งนะคะ ชื่อผู้พันทอมมอสนะคะ เป็นคุณตาที่เป็นทหารผ่านศึกชาวอังกฤษเนาะ ใช้ฉลองวันเกิดอายุครบ หนึ่งร้อย ปีนะคะ ด้วยการเดินโดยใช้ไม้เท้าพยุงเดินเนี่ยค่ะ ในสวนที่บ้านตัวเองนะคะ เป็นจำนวนเท่ากับอายุของตนนะคะ เพื่อรับเงินบริจาค และเงินบริจาคจำนวนนี้นะคะ คุณตาก็จะเอาไปบริจาคเป็นการกุศลให้กับศูนย์สุขภาพแห่งชาติประเทศอังกฤษนะคะ ซึ่งได้รับเงินบริจาคทั้งสิ้นนะคะ จำนวน สามสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ในการเดินเพื่อรับบริจาคเงินครั้งนี้นะคะ ได้มีเครื่องบินจากกองทัพอากาศของราชอาณาจักรนะมาบินผ่านเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองอีกด้วยนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นนะยังมีพระราชสารจากสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งราชอาณาจักรนะคะ มาอวยพรวันเกิดของคุณตาอีกด้วยค่ะ
คราวนี้เราก็มาสู่ข่าวกีฬารอบโลกกันนะครับ เริ่มด้วยที่ วงการกีฬาพละกำลังหรือที่เขาเรียกกันว่า strong man ดารา Game of Thrones ชาวไอซ์แลนด์นะครับ ชื่อ Hafthor Bjornsson ได้สร้างสถิติใหม่ในการยกน้ำหนักรูปแบบ deadlift โดยการยกน้ำหนักมากถึง ห้าร้อยหนึ่ง กิโลกรัม Hafthor Bjornsson นี้เขาก็เป็นอดีตแชมป์ World Strongest Man ในปี สองพันสิบแปด ด้วยนะครับ มาสู่วงการรักบี้นะครับ ก็มีเด็กชาวออสเตรเลียเชื้อสาย Aboriginal วัย เก้า ขวบคนหนึ่งชื่อ Quaden Bayles นะครับ เมื่อนานมานี้มีคลิปวิดีโออันหนึ่งของ Quaden ที่เขาร้องไห้หลังจากโดนรังแกที่โรงเรียนมา และในคลิปเนี้ย Quaden น่ะได้พูดว่าเขาอยากฆ่าตัวตาย ซึ่งเด็กเก้าขวบที่ไหนอ่ะพูดว่าเขาอยากฆ่าตัวตาย ตัว Quaden เองนะครับ เขาเป็นโรคคนแคระ ซึ่งในภาษาอังกฤษเขาจะเรียกกันว่า dwarfism ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาถูกรังแก คราวนี้ เมื่อคลิปนี้หลุดออกไปและกลายเป็น viral video เควเดนก็ได้รับกำลังใจจากดาราดังๆหลายราย อย่างเช่นฮิวจ์แจ็คแมน ก็มีดาราพวกนี้แหละครับ ที่ช่วยกันระดมทุนแล้วก็หาเงินให้เขาได้ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ ทั้งนี้แม่ของเควเดนก็ยังพูดอีกว่าอีกหนึ่งความฝันของเควเดนนั้น ก็คืออยากเป็นนักกีฬารักบี้ ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ความฝันของเควเดนก็ได้มาเป็นจริงส่วนหนึ่ง เมื่อเขาได้เดินนำทีม Indigenous All Stars ซึ่งเป็นทีมรักบี้ที่ทำสร้างมาจากนักกีฬาชนเผ่า Aborigine เหมือนเควเดนเนี่ยแหละครับ เป็นทีมที่อยู่ในลีก เอ็น อาร์ แอล หรือ National Rugby League ของออสเตรเลียนะครับ เขาได้เดินนำทีมถือลูกรักบี้ลงสนามเลยครับ ซึ่งก็ขอแสดงความยินดีต่อเควเดนด้วยนะครับ Congratulations kid มาที่ข่าวของอเมริกันฟุตบอลบ้างนะครับ ทาง เอ็น เอฟ แอล ได้ประกาศว่าจะเปิดฤดูกาลตามปกติในวันที่ สิบ ของเดือนกันยายนนี้ โดยจะให้แฟนๆ เข้ารับชมทุกทีมได้ที่สนามเลยครับ ซึ่งแฟนๆ ของอเมริกันฟุตบอลในประเทศไทยก็จะคงต้องรอคอยติดตามสถานการณ์ และดูซิว่าทาง เอ็น เอฟ แอล จะสามารถปฏิบัติการตามที่เขากำหนดไว้ได้หรือไม่
ค่ะ รอติดตามนะคะ
มาสู่เรื่องมวยสากลนะครับ อดีตแชมป์โลกเฮฟวีเวทไมค์ไทสันมีท่าทีว่าจะกลับขึ้นสู่สังเวียนมวย หลังมีคลิปเขาซ้อมชกนะครับ แต่มันน่าสงสัยว่าคู่ต่อสู้เขาจะเป็นใคร และเขายังมีแรงต่อยเท่าที่เขามีเมื่อตอนสมัยเขายังเป็นแชมป์ไหม ด้วยที่เขาอายุ ห้าสิบสาม ปีแล้ว เราจะคงต้องรอคอยดูนะครับ มาต่อที่วงการมวยกรงนะครับ หรือ เอ็ม เอ็ม เอ ทาง ยู เอฟ ซี จะจัดอีเวนต์ถึง สาม อีเวนต์ในวันที่ เก้า สิบสาม และ สิบหก ของเดือนพฤษภาคมนี้ ในเมืองแจ็กสันวิลล์ รัฐฟลอริดา ของสหรัฐอเมริกา โดยทุกอีเวนต์จะแข่งกันแบบไม่มีผู้ชมนะครับ มันจะเป็นอีเวนต์ที่ถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์เท่านั้น ส่วนการแข่งขันไทยไฟท์ของเรานะครับ ที่แฟนๆถามเข้ามาตลอดว่าจะได้ดูอีกทีเมื่อไหร่ ทางเราขอตอบเลยนะครับ ยังไม่ทราบ เพราะยังต้องรอประกาศอนุญาตจากทางการก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
ว่าสถานการณ์ปลอดภัยพอให้จัดการแข่งขันหรือไม่ แต่คาดว่าคงไม่นานเกินรอครับ ฉะนั้น
รอดูนะคะ ต่อไปเรามาต่อกันเรื่องวงการบันเทิงกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ วันสองวันที่ผ่านมานะคะ ก็มีแฮชแท็กหนึ่งดังขึ้นมาใน Twitter นะคะ ก็คือ แฮชแท็ก protect Lisa นะคะ ก็คือเหตุมันเกิดมาจากว่ามี anti-fan ของวง Blackpink คนหนึ่งนะคะ ที่ anti น้องลิซ่าลาลิสาของเรามากๆเลยเนี่ย ได้มาทวิตเหมือนแบบโพสต์ข้อความทำนองว่าจะขู่ฆ่าน้องลิซ่าในงานคอนเสิร์ตนะคะ ทำให้กลุ่มลิงกลุ่มแฟนคลับของวง Blackpink แล้วก็กลุ่มคนที่รักน้องลิซ่าเนี่ยต่างออกมาปกป้องน้องนะคะ ว่าแบบขอให้ต้นสังกัดช่วยปกป้องน้องด้วยนะคะ อย่าให้น้องเป็นอันตรายเด็ดขาด จึงเกิด แฮชแท็ก protect Lisa ขึ้นมา ยังไงเราก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้น้องลิซ่าด้วยนะคะ ขอให้น้องลิซ่าสู้ๆนะคะ
Protect
แล้วก็อย่ามีอะไรอันตรายอะไรเกิดขึ้นกับน้องเลยค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดอยู่นะคะ ทำให้ทุกคนอาจจะได้แบบ work from home หรือว่าอยู่บ้านมากขึ้นนะคะ ซึ่งทุกคนก็กำลังจะสรรหาซีรีส์ดูกันอย่างมากมายเลยว่า เอ้ย เรื่องไหนดี เรื่องไหนไม่ดีนะคะ ทางเราเนี่ยก็เลยขออนุญาตมาแนะนำซีรีส์ให้ทุกคนดูแล้วกัน สักวันละเรื่องแล้วกันเนาะ ซึ่งวันนี้เราจะขอเกริ่นมาก่อนว่าช่วงนี้นะคะ มันมีกระแสไม่ใช่ช่วงนี้หรอกอะก่อนหน้านี้นิดนึงจะมีกระแสดังของสหายผู้กองนะคะ จากเรื่อง Crash Landing on You นะคะ มากๆเลยว่าแบบ เฮ้ย ทุกคนจะกรี๊ดสหายผู้กองกันมากๆเลย แต่ว่าย้อนกลับไปในราวปี สองพันสิบหก นะคะ หรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ก็มีซีรีส์เกี่ยวกับทหารเรื่องนึงเหมือนกันที่แบบเป็นไวรัลเป็นที่นิยมกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลย นั่นก็คือเรื่อง เอ่อ Descendant of the Sun นะคะ หรือชื่อไทยว่า เอ่อ ชีวิตเพื่อชาติ รักนี้เพื่อเธอนะคะ เป็นการแสดงคู่กันของซงจุงกิกับซงเฮเคียวนะคะ เป็นเรื่องราวของนายทหารหนุ่มกับคุณหมอสาวที่ไปรักกันในดินแดน เอ่อ แถวตะวันออกกลางนะคะ ดินแดนที่เกิดสงครามขึ้น โดยพระเอกเนี่ยไปปฏิบัติการที่นู่น ส่วนนางเอกก็ไปเป็นเหมือนแพทย์อาสาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องก็จะแบบฉากหลังที่สวยงาม แล้วก็มีเรื่องความน่ารักโรแมนติกประกอบกับการทำงานของทั้งสองคนนะคะ ถ้าเกิดใครชอบเรื่องสหายผู้กองนะคะ เรื่องนี้ก็ไม่ควรพลาดเป็นอันขาดเลยค่ะ ซึ่งหลังจากจบเรื่องนี้แล้วนะคะ ก็จะเกิดกระแสคู่จิ้นนะคะ คู่รักซงซง couple ขึ้นมา ซึ่งสองคนเนี้ยต่อมาก็แต่งงานกันจริงๆนะคะ ของซงจุงกิและซงเฮเคียวนะคะ ถึงแม้ปัจจุบันเขาจะหย่ากันแล้วก็ตามค่ะ ยังไงก็ไปติดตามกันได้นะคะ แก้เบื่อในช่วงเวลาโควิดค่ะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวยังไงเราจะมาคอยอัปเดตข่าวสารให้กับทุกๆคนได้ฟังนะคะ ในทุกๆเช้า ยังไงก็ช่วยกันมาติดตามด้วยนะคะ ทั้งทาง Facebook Live นะคะ แล้วก็ทาง YouTube Channel ของเราด้วยนะคะ Thai Fight Official ค่ะ อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ